สวัสดีค่ะ เดือนค่ะ ฝ่ายขายบริษัท Mitsu Republic วันนี้เดือนจะพามาชมรถที่เดือนจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งลูกค้าดูรถมาจากใน YouTube จากคันที่เดือนส่งมอบไปก่อนหน้านี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Xpander GT นะคะ สีบรอนซ์เงิน ราคารถอยู่ที่ 863,000 บาท และตัวนี้ลูกค้าได้สิทธิ์แคมเปญข้าราชการไปด้วย ลูกค้าซื้อด้วยเงินสดนะคะ เดือนจะพามาชมเลยค่ะว่าเดือนแถมอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาเลยค่ะ เบื้องต้นนะคะ เห็นได้ชัดก็จะเป็นโลโก้ติดฝากระโปรงรถนะคะ ติดคำว่า Xpander และถัดลงมาจากลงด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดแต่งทรงสปอร์ตทรงสวยมีไฟ LED ส่องสว่างในขณะขับขี่ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ และมาด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างเดือนก็จะแถมตัวกันสาดประตูข้างนะคะ และก็ตัวบ้องมือเปิดกันรอยนะคะ มาด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังเดือนแถมเซ็นเซอร์ถอยให้อีก 2 จุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยขณะถอยมากขึ้นนะคะ และ signature นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้า อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่เดือนแจ้งไปก็คือจะเปิดปิดด้วย 3 ระบบนะคะ ระบบที่ 1 ก็จะเปิดปิดจากด้านใน ระบบที่ 2 เปิดปิดจากตัวรถ และระบบที่ 3 เปิดปิดด้วยรีโมท เดี๋ยวเดือนพาชมเลยค่ะว่าเปิดปิดกันยังไงนะคะ เปิดจากตัวรถนะคะ เดี๋ยวเดือนพาปิดด้วยรีโมทนะคะ ปิดค่ะ อย่างภายในตัวรถนะคะ เดือนก็จะมีแถมตัวถาดท้ายวางของให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนพามาชมในตัวรถเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เปิดเข้ามานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยก็คือจะเป็น scuff plate กันรอยเวลาขึ้นลงรถนะคะ และ signature หลักๆ ใหญ่ ๆ เลยตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวจอ Android ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะให้ความบันเทิงแบบครบครัน สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth USB ได้เลยนะคะ สามารถเล่นวิดีโอ ฟังเพลงดูหนัง เพื่อสร้างความบันเทิงในการขับขี่ให้ลูกค้ามากขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เดือนพาชมรถถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไหมคะ ท่านใดที่สนใจรถมิตซูทักหาเดือนได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง 085-443-5040 add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ และรับชมเพจเดือนได้ที่ Mitsu Republic ป้ายแดงทุกรุ่น by เดือนสุพรรษา ลูกค้ามาทดลองขับมาชมรถได้เลยค่ะ ไม่ว่าใกล้หรือไกล เดือนมีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านฟรีนะคะ มาซื้อรถกันเยอะๆ แคมเปญมิตซูรอท่านอยู่ค่ะ ตามสโลแกนที่เราว่าไว้ เราดูแลคุณแค่ขับ ยังไงอย่าลืมมาชมรถมาดูรถมาซื้อรถกับเดือนเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย